แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลาย มันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะบอกฉันและฉันจะหา แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลาย มันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอ แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่จินนี่อีกเช่นเคยนะคะที่วี แปดแปดสาขาลาดบัวหลวงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่จินนี่จะมานำเสนอเป็นรถ ISUZU D-MAX
บอกฉันและฉันจะหาให้ เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันนั้นมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
Spark นะคะ ก็สำหรับท่านลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหา ไม่ว่าจะเป็นรถตู้เย็นตู้แห้งนะคะกระบะตอนเดียวหรือตู้ทึบนะคะ
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันตีโป่ง
ที่ วีแปดแปด ของเรามีบริการแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คันนี้เลยนะจ๊ะ เป็นรถปีสองพันสิบสี่ นะคะ จะเป็นรถปี สองพันสิบสี่นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ช่วงนี้อาอาจจะพักผ่อนอยู่กับบ้านกันนะคะกำลัง
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร
ท่านใดที่กำลังมองหานะคะ
เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
รถไว้ใช้งานหรือไว้วิ่งงานหาอาชีพเสริมนะคะ หารายได้เพิ่มนะคะช่วงนี้นะคะ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากเปล่าอย่ามาแกงเงินทองไม่พอใช้แต่มองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจ
อ่าขอแนะนำเลยนะคะเป็น ISUZU D-MAX Spark คันนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูรอบคันกันนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะบอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันนั้นมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
ซีซีนะคะเป็นเครื่องสองพันห้าร้อยซีซีนะ เป็นเครื่องดีเซลนะจ๊ะ อ่า ตู้สูงนะนี่ลักษณะของ เดิมคือเป็นรถตู้เย็นเลยนะจ๊ะ
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้
ก็เดี๋ยวเราไปดูในตู้กัน
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลาย
ก็สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถราคาประหยัดนะคะในยุควิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็
มันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ
ขอแนะนำเลยนะคะคันนี้ราคาเบาๆนะคะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันนั้นมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ราคาเบาๆนะคะ ราคาเบาๆเป็นรถพร้อมวิ่งใช้งานเลยจริงๆนะคะ วิทยุเครื่องเสียงซีดีนะคะ เอ็ม พี สามใช้งานได้ปกตินะคะ
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันตีโป่ง
เชื่อมต่อบลูทูธได้นะจ๊ะสำหรับรุ่นนี้นะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานวิ่งงานจริงๆนะคะ พร้อมวิ่งงานจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอ
ไม่ควรพลาดนะจ๊ะ รถทุกคันจาก V แปดแปด นะคะ เรามีรับประกันหลังการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ให้นาน สาม เดือนเลยนะจ๊ะ หลังจาก สาม เดือนเรามีฟรีค่าแรงค่าช่างดูแลกันไปยาวๆอีกหนึ่งปีเต็มเลยนะคะ รถทุกคันผ่อนหมดสามารถโอนเล่มได้แน่นอนนะคะ คุณลูกค้านะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกขึ้นมานะคะ เรามีบริการจองออนไลน์นะคะ จองออนไลน์นะคะ จองเข้ามาได้เลยนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ รถคันนี้นะคะ รถดีพร้อมวิ่งใช้งานเลยนะจ๊ะ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ คุณลูกค้านะ อย่าช้าอย่าพลาดนะคะ เป็นรถพร้อมวิ่งจริง ๆนะคะ เป็น อ่าตู้เย็นนะคะ เป็นรถตู้เย็นตู้แห้งนะคะ เรามีบริการหมดเลยนะจ๊ะ สอบถามข้อมูลมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ